SCI ครับ Part สาม SCI นะนะครับ ราคาปัจจุบัน สองบาทสามสิบสี่ ตังค์ราคาเส้น สองร้อย วัน สองบาทหนึ่ง ตังค์ SCI ครับ Part สาม ราคาปัจจุบัน สองบาทสามสิบสี่ ตังค์ราคาเส้น สองร้อย วัน สองบาทหนึ่ง ตังค์ราคาปัจจุบันอยู่เหนือเส้น สองร้อย วันมุมมองเป็นขึ้นถูกไหมนะครับ ภาพใหญ่ของ SCI SCI เป็นหุ้นเก่าเข้าตลาดตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เนาะ สองพันสิบห้า นะครับ แพงของ SCI เนี่ยอยู่ประมาณสัก สิบสาม บาท ถูกของ SCI เนี่ย โอ้ เป็นเศษสตังค์เลยครับ ถูกของ SCI เป็นเศษสตังค์นะนะครับ ซึ่งแน่นอนรอบหุ้นจากแพงลงมาถูกและถูกกำลังจะไปแพง ถูกไหมถูกไหมนะครับ แต่ถามว่า สองบาทสามสิบสี่ ถูกไหม ยังอยู่ในโซนถูกครับ ถ้าวัดจาก แปดสิบหก สตางค์ถูกไหมนะครับ เทรนเป็นขาขึ้น รอบหุ้นเป็นถูกไปแพง สามารถลงทุนในระยะยาวได้ ถูกไหมนะครับ วางแผนเข้าไปวางแผนเข้าใน day ปรับเป็น day ครับ ย่อกราฟ ย่อกราฟใน day มาดูอะไรใช่ไหม มาดูว่าปรับฐานไป แปดสิบหก สตางค์และต้นเทนจ๋าเท่าไหร่ ต้นเทนจ๋าประมาณสัก บาทยี่สิบถึงบาทแปดสิบตังค์ต้นเทนจ๋านะ ต้นเทนจ๋าประมาณบาทยี่สิบถึงบาทแปดสิบตังค์ปรับฐานแปดสิบหกสตางค์ราคาปัจจุบัน สองบาทสามสิบสี่ สตางค์ซึ่งแน่นอนไม่อยู่ในกรอบต้นเทนจ๋า ต้นเทนจ๋าแนวรับบาทยี่สิบแนวต้านต้นเทนจ๋าบาทแปดสิบปรับฐานแปดสิบหกสตางค์ สองบาทสามสิบสี่ สตางค์ในราคาปัจจุบัน เราควรจะเทรดเป็นเล่นรอบเก็งกำไรมากกว่า ถูกไหมนะครับแต่ถ้าใครจะเทรดตัวนี้ปั้นพอร์ต คุณจะต้องแบ่งไม้รับในระยะลึกเลย ถูกไหมเพื่อความปลอดภัยแต่ก่อนที่คุณจะปั้นพอร์ตได้นั้นคุณต้องไปดูงบการเงินกำไรสุทธิหนี้สินสินทรัพย์ อาร์ อี อาร์ เอ ปันผลและรูปแบบบริษัทก่อนว่าคุณโอเคกับเขาไหมสมมติมีหนึ่งร้อยคะแนนคุณให้เขากี่คะแนนถูกไหมถ้าคุณให้เกินเจ็ดสิบคุณก็ปั้นได้ใช่ไหมเออประมาณนี้นะครับเราจึงขอทำแผนเป็นเล่นรอบเก็งกำไร SCI Part สาม กรอบปัจจุบัน กรอบปัจจุบันนะ กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบัน อ่าประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดคนจะเล่นกรอบสั้นใช่ไหม กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้า แนวต้านในกรอบปัจจุบันแนวรับในกรอบปัจจุบันแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ผมอ่ะ อาจจะทำเป็นกรอบใหญ่ให้ละกันนะครับจะได้ดูง่ายๆ เอส ซี ไอ นะครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวต้านในกรอบปัจจุบันของ เอส ซี ไอ ครับสองบาทเจ็ดหกนะ แนวรับในกรอบปัจจุบันของ เอส ซี ไอ บาทแปดสิบครับ ครึ่งทางเท่าไหร่ ครึ่งทางประมาณสองบาทยี่สิบแปดตังค์ อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวขยายก่อน ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนสองบาทสามสี่ อยู่ในโซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันคือเหนือสองบาทยี่สิบแปดตังค์ถึงสองบาทเจ็ดสิบหกตังค์โซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้สองบาทยี่สิบแปดตังค์ถึงบาทแปดสิบตอนนี้มีวอลุ่มเข้ามา เดี๋ยวผมดูอีกเครื่องก่อนลืม เอส ซี ไอ วอลุ่มเข้ามาเมื่อวานนะครับ วอลุ่มเข้ามาเมื่อวานยี่สิบแปดล้านกำลังดีกำลังดีนะครับกำลังเก็งกำไรเลยนะครับยังไม่พีคมากยังไม่พีคมากนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะนะครับสรุปแนวต้านในกรอบปัจจุบันสองบาทเจ็ดหกแนวรับในกรอบปัจจุบันบาทแปดสิบครึ่งทางสองบาทยี่สิบแปดตังค์ราคาปัจจุบันสองบาทสามสี่อยู่ในโซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันคือเหนือสองบาทยี่สิบแปดตังค์ถึงสองบาทเจ็ดหกเล่นเป็นเก็งกำไรพร้อมวอลลุ่มดีกว่าถูกไหมเพราะว่า อยู่ในโซนแนวต้านแล้วอ่านะครับแนวรับแรกคือโลของแท่งเทียนปัจจุบันครับสองบาทสิบหกตังค์ แนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบันครับสองบาทสี่สิบตังค์ จุด stop loss ใช่ไหม จุด stop loss เนี่ย จุด stop loss ลึกสุดคือสองบาทสิบหกนะ ถูกไหมเพราะว่า มันมีแท่งเขียวมาแล้วอ่ะเออนะครับคุณจะไป stop loss สองบาทสิบมันก็จะลึกไปนะครับ จุด stop loss มีสองจุดคือสองบาทสิบหกตังค์กับสองบาทยี่สิบแปดตังค์แล้วกันอ่านะครับแต่ผมจะให้แนวรับหลังพิงฝาไว้ตรงนี้ สองบาทสิบสองตังค์ ผมจะให้แนวรับหลังพิงฝาไว้ที่สองบาทสิบตังค์ ถ้ายังทรงตัวสมมติย่อมานะสมมติย่อมาถ้าวันนี้เปิดแดงก็มีโอกาสย่อถ้าเปิดแดงวันนี้นะฟังนะถ้าวันนี้เปิดแดงแล้วหลุดสองบาทยี่สิบแปดมันจะย่อแต่ถ้าย่อลงมาไม่หลุดสองบาทสิบตังค์ไม่หลุดสองบาทสิบหกตังค์ มุมมองพักตัวเพื่อขึ้นต่อได้นะครับแต่ถ้าวันนี้ volume ต่อเนื่องนะ volume เมื่อวานยี่สิบแปดล้านนะวันนี้ volume ต่อเนื่องนะนะครับแล้วเบรกสองบาทสี่สิบตังค์ไปได้แนวต้านถัดไป คุณใช้อันนี้ คุณใช้ราคาในกระดานเนี่ย ใช้เป็นแนวต้านถัดไปได้โอเคไหมนะครับ แนวต้านถัดไปจากแนวต้านแรกสองบาทห้าสิบตังค์ แนวต้านถัดไปจากสองบาทห้าสิบ สองบาทหกสิบตังค์ แนวต้านถัดไปจากสองบาทหกสิบ สองบาทเจ็ดสิบตังค์แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ เอส ซี ไอ ครับสองบาทเจ็ดสิบหกสตางค์ คือตอนนี้มันอยู่ในโซนแนวต้านแล้วคนคนที่เขาเก็งกำไรเนี่ยเขามักจะหาหุ้นแบบนี้หาหุ้นที่มี volume แล้วปิดเขียวแล้วอยู่ในโซนแนวต้านแล้วเออมุมมองมันจะเล่นเก็งกำไรดีกว่า ดีกว่าหุ้นแนวรับนะครับหุ้นแนวรับเนี่ยมันเป็นการสะสมสะสมในกรอบที่ไม่หลุดแล้ววาง stop ถูกไหมนะครับแต่หุ้นแนวรับเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือต้นทุนดีกว่า แต่ช้าแต่ช้ากว่าจะขึ้นแต่หุ้นแนวต้านเนี่ย ต้นทุนสูงกว่าแต่ขึ้นเร็วลงเร็วอ่านะครับแล้วแต่คนชอบอ่ะเออแล้วแต่คนชอบอ่ะ pattern เก็งกำไรจะอยู่เข่าเอ็นจะอยู่ประมาณสองบาทสิบตังค์ Buy Sell สรุปแผนเล่นรอบเก็งกำไร เอส ซี ไอ ครับ volume เมื่อวาน ยี่สิบแปด ล้านปิดเขียวเท่ากับแรงซื้อปิดแดงเท่ากับแรงขาย ซื้อมากกว่าขายซื้อ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขาย สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะประมาณนี้นะนะครับ แนวรับแรกสองบาทสิบหกตังค์แนวรับหลังพิงฝาสองบาทสิบตังค์นะครับ แนวต้านแรกสองบาทสี่สิบปิดสองบาทสามสิบสี่นะครับ ผมให้ใช้ค่ากลางของกรอบปัจจุบันเนี่ยเป็นจุด stop loss ด้วยคือถ้าหลุดสองบาทยี่สิบแปดตังค์วันเนี้ย มีโอกาสย่อมีโอกาสย่อนะครับมีโอกาสย่อมาหาสองบาทยี่สิบกับสองบาทสิบหกแต่ห้ามหลุดสองบาทสิบตังค์นะหลุดสองบาทสิบตังค์มุมมองมันจะย่อต่อเนื่องนะครับแนวต้านแรกสองบาทสี่สิบถ้าเช้านี้ เปิดได้ดีเหนือสองบาทสี่สิบแล้ววิ่งต่อ แล้วย่อลงมาไม่หลุดนะ สมมุตินะ เปิดเขียวนะ สมมุติเปิดสองบาทสี่สิบนะ ย่อลงมาไม่หลุดสามช่องจากราคาเปิด คือไม่หลุดสองบาทสามสิบสี่ มุมมองพักตัวเพื่อขึ้นต่อได้ มุมมองพักตัวเพื่อขึ้นต่อได้นะครับ แนวต้านถัดไปจากแนวต้านแรกสองบาทห้าสิบตังค์สองบาทหกสิบตังค์สองบาทเจ็ดสิบตังค์สองบาทเจ็ดสิบหกสตางค์คือแนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ SCI Part สาม อืม ประมาณนี้ครับ ก็ทำเป็นเทรดเก็งกำไรของเช้านี้ดูว่า เป็นยังไงใช่ไหมนะครับ แล้วก็ดูมุมมองตลาด มุมมองตลาดเมื่อวานก็ก็มีแรงซื้อได้ดีครับ มีแรงซื้อได้ดีก็อาจจะทำให้ส่งผลกับกับหุ้นที่จะเก็งกำไรเนี่ย บรรยากาศตลาดมันจะช่วยด้วย บรรยากาศตลาดเขียวๆเนี่ยมันเก็งกำไรได้ดีนะครับ แล้วผมจะบอกก่อนว่านิสัยของ SCI เนี่ย วันหนึ่งวิ่งได้แรงลงได้แรงนะครับ คุณจะต้องวางแผนเทคกำไรได้ดี วันหนึ่งเนี่ยวิ่งได้แบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่หุ้นปกติปกติที่เคยย้ำไปในหลายๆคลิปครับ หุ้นปกติปกติที่วิ่งนะ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ขยับขึ้นมาหน่อยเป็น แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องปกตินะ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ กับ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ถ้าหุ้นมันจะวิ่งนะ แต่ถ้าหุ้น peak peak แบบ volume เข้ามา peak peak volume เข้ามาเป็นร้อยล้านนะครับ การวิ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ แล้วคุณก็ต้อง take กำไร เพราะว่ามันเริ่มสูงแล้วไง มันเริ่มสูงแล้วนะครับ แต่ทุกอย่าง ทุกครั้งที่บอกมาเนี่ย มันอยู่ที่ต้นทุนคุณถือว่าคุณถือเท่าไหร่ถูกไหมถือต่อได้ไหม วาง stop loss ยก stop loss ขึ้นไปยังไง ถูกไหมนะครับ SCI ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ
แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมเออนะครับ ให้สมาชิกหรือ เอฟ ซี ของช่องครับที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้โบรกของช่องเป็นโบรก ยู โอ บี Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด ห้า หก เบอร์น้องโอนะ ให้โทรไปก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อย add ไลน์คุยกัน นะครับ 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 เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ โบรกของ ยู โอ บี เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตาม แต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบกเปิดร่วมกับ ซี จี เอส แล้วใช้ S Pen Mobile ได้ คุณจะเทรดพอร์ตไหน คุณจะเทรด ยู โอ บี หรือคุณจะเทรด ซี จี เอส เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ
สมาชิก หรือว่า เอฟ ซี ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์ เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ สมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา ไลน์ ไอ ดี นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอ นะครับ ชื่อน้องโอนะ โบรก ยู โอ บี ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับ อืม นะครับ นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอ และน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี ทีเฟก นะครับ อืม นะครับ